สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ ประกอบไอตัว Exia Avalanche ให้เสร็จ ดีกว่านะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเฮียก็แอบดูโหเพลียเหลือเกินนะ คือแบบโอ้โคตรเยอะเลยทุกคนโคตรเยอะเลยแผงเยอะมากเห็นแล้วเพลียนะ ไปประกอบกันดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง Vlog Daily วันนี้มีอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวว่ากันนะ ขอประกอบแป๊บหนึ่งจ้า โอ้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีขานะ มี หน้าอกมีไหล่มีตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่คือว่าเฮียก็มาดูว่าเฮ้ย มันต้องใช้ LED unit สีเขียวนะ ก็คือว่า LED unit ตัวนี้มันต้องใช้ 2 อันเลยนะเฮียก็เปลี่ยนไปใช้ของChina version ที่มันไม่ต้องถอดนะ ก็คือว่าเสียบปุ๊บหน้าอกเนี่ยปุ๊บไฟอ่ะมันจะติดขึ้นมาเลยเห็นปะเห็นปะเห็นปะนะไฟมันจะติดขึ้นมาเลยนะฮะด้านหลังเตาปฏิกรณ์นี่ก็เหมือนกันนี่เป็นไงนะฮะนี่เห็นไหมมันหมุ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 นแบบนี้นะครับผมก็ใช้ นี้นะฮะถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวหามาให้มั่งดีกว่านะฮะนี่เห็นไหมมีกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะมันก็ทำออกมาได้แบบเท่ดีนะอ่ะประมาณนี้นะฮะอ่ะ เฮียก็ นี่ปิดได้ก็ปิดแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมมันดับเลยนะฮะด้านหน้าก็ปิด ก็เอาแม่เหล็กเนี่ย ดันเข้าไปมันก็จะดับแบบนี้นะฮะตัว Avalanche Exia เนี่ยก็ถือว่า สนุกดีเหมือนกันนะ คือมันมีร่างมีประกบมีอะไรทำได้เป็นแบบ2โหมดเป็นธรรมดาแล้วก็เป็น ตัวแบบ มีชุดเกราะอะไรของมันเนี่ยก็ถือว่า แต่มีเฮียมีความรู้สึกว่าตัวนี้มันก็อลังการหรือสวยหรือมีชุดเกราะที่มันมีแตกต่างกันไปแต่คือ การประกอบเฮียแม่ง รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในความคิดนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูรีวิวของมันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะก็น่าจะอีกหลายวันพอสมควรเลยถึงจะประกอบเสร็จเป็นตัวแล้วเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า decal ของมันเนี่ยนะ decal ของมันเนี่ยให้มาเยอะมากนะครับถึงจะเป็นไงมีทั้ง decal ขูด นะมีสติกเกอร์แล้วก็มี decal น้ำคืออาจจะใช้เวลาคืนหนึ่งเลยอะนะในการติด decal แต่คือว่า จะใช้เวลาเพิ่มขึ้นไปเพราะว่าการตัดเส้นเนี่ยเฮียจะเปลี่ยนการตัดเส้นก็คือว่าไปตัดเส้น ใช้ decal ที่เป็น อีกค่ายหนึ่งไม่ใช่ของทามิยานะเป็น decal ที่เป็นแบบสีสีอ่ะสี ฟ้าสีชมพูอะไรเงี้ยแต่คือว่ามันเป็น decal ที่ สะท้อนแสงคือสะท้อนแสง black light เนี่ยก็อยากลองนะก็เลยไปสั่งมาเดี๋ยวรอดูว่า อันเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ ตามนี้แล้วกัน อ่ะโอเคพรุ่งนี้เจอกันนะวันนี้ไปทำงาน ยุ่งมากทั้งวันนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรค่อยว่ากันแล้วเหมือนมีของมาส่งนะเป็นตัวจ้าบเหมือนกันลองติดตามดูนะจ๊ะพรุ่งนี้เจอกัน
Tomorrow.
นี่ ไม่ได้กินทุเรียนมาหลายปีเลยแต่คือว่าอยากกิน นี่ให้ดู ทุเรียนจันทบุรีโลละ150โล150นี่รวมเปลือกด้วยนะ จัดไปแล้ว1ลูก นะอยากกินมากปีนี้ใครได้กินทุเรียนบ้างยังนะ แม่ค้ากำลังปอกอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะ บางคนก็ไม่ชอบนะบางคนก็ชอบแล้วแต่คนนะใครกินทุเรียนกันบ้างครับ เฮียก็ไม่กินมาประมาณ5 ปี แต่คือมันทนไม่ได้ อยากกินนะเดี๋ยวรอดู ยอด เรียบร้อย เอาตังค์ออกมา1,000เหลือกลับบ้าน12 บาทชิบหายไปลองกินกันดีกว่า ลืมถ่ายเลยกินต้นยอดอยู่แล้วฮะ ไม่มีอะไรครับแค่ วีล็อกธรรมดาธรรมดา กินทุเรียน มันเป็นผลไม้เมืองไทยนะจริงๆแล้วมันแบบ มันมีรสชาติที่แบบรุนแรงต่างชาติก็จะไม่ชอบแต่แล้วแต่คนบางคนผมคิดว่าเพื่อนๆบางคนก็คงไม่ชอบกินอ่ะเหม็นกลิ่นมันแต่คือมันแล้วแต่ท่านนะมันก็เหมือนคนที่ ไม่กินปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนกินปลาร้าก็บอกเฮ้ยมันหอมมันอะไรอย่างงี้นะมันก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับผมก็ ถือว่าเป็นผลไม้ ฤดูร้อนนะประจำประเทศไทยก็คือว่าขึ้นหน้าขึ้นตาเลยนะแต่ไม่ใช่สิว แต่ <laughs> เป็นทุเรียน โอเคขออนุญาตกินแล้วเดี๋ยววันนี้มีอะไรทำก็ค่อยว่ากันนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ
A few moments later.
อ่ะกลับมาแล้วโอ้โหร้อนชิบเป่งเลยอ่ะมีอะไรมาส่งบ้างนะครับ อันนี้ แกะดูก่อนอันเล็กก่อนแล้วกันนะทุกคน ช่วงนี้เฮียก็โอ้โหวุ่นวายนะครับ นี่เอ้ยนี่เฮียสั่งอันนี้มาเฮียเห็นไหมมันเป็น panel line ที่เป็นสีสีอ่ะที่ส่องกับไฟ black light อะไรได้แต่นะครับผมมันมีหลายสีมากแต่คือว่าเฮียเอามาลองก่อนละกันประมาณ2สีเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปรีวิวให้ดูดีกว่าว่าทาไปแล้วเป็นยังไงแต่คือว่าเฮียยังไม่มีไฟ black light นะแต่อยากได้ไฟ black light ไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหนน่าจะเป็นพวกคลองถมหรือว่าทำ Shopee แต่คือว่าก็ยังไม่ได้สั่งนะครับผมอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรอ้าวโทรศัพท์เข้าอีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม ฮัลโหล อ่ะเรียบร้อยอ่ะนี่คือ panel line ที่มันเป็น สีนะดูเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ180 บาทนะแล้วมันก็มีที่น้ำยาเช็ดนะแต่คือว่าเฮียถามพวกเพื่อนๆน้องๆในกลุ่มแล้วว่ามันใช้ X20 ของทามิยาเช็ดได้นะครับเนื้อมันเป็นยังไงแต่คือว่าอันเนี้ยมันถ้าเกิดเราไป ตัดเส้นเนี่ยมันจะผมเคยเห็นแล้วมันสวยดีนะครับแต่คือมันต้องติดไฟ black light หรืออะไรประมาณหนึ่งนะฮะนี่ ดูดิเนี่ยอ่ะเฮียทาตรงนี้ให้ดู มันเนื้อมันเป็นข้นๆนะแต่คือว่ามันจะวิ่งตามร่องหรือเปล่าอะไรยังไงก็คือว่าเดี๋ยวมาลองดูพรุ่งนี้นะฮะ ไปหา แต่คือว่าดูรีวิวแล้วมันก็ใช้ได้อยู่นะครับผมนะ มีกลิ่นก็นี่มันก็ไหลอยู่ใช้ได้นะครับมันเนื้อมันข้นดีเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเนื้อมันไม่ข้นใสๆเนี่ยเราก็ต้องแบบลงหลายรอบแต่ถามว่าโอเคไหมต้องลองดูแต่คือว่า เห็นเพื่อนๆเอามาใช้แล้วส่องไฟ black light สวยสวยเลยมีมันก็มีสีเขียวฟลูออเรสเซนต์สีแดงสีชมพูสีส้มสี ขาวสีอะไรเยอะประมาณ 6-7 สีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเฮียมารีวิวถ้าจริงๆคือ บางคนก็เคยใช้แล้วล่ะนะครับผมอะไรประมาณนี้อ่ะเรามาดูต่อไปดีกว่านะครับผมอันนี้มันเป็น เฮียใช้ คะแนน หรือใช้อะไรสักอย่างเนี่ยแลกมาในแอปพลิเคชัน Lazada นะครับผมเอ้ย Shopee นะครับผมแล้วก็เห็นเมื่อวันก่อนนู้นเฮียเคยให้ดูแล้วที่หน้าร้านหนึ่งละมันเป็นค่ายจีนแต่คือว่ามันเป็นเหมือน MetalBuild นะครับผมก็ ลองดูนะครับแล้วก็เลย แลกมานะครับแต่คือมันสวยมันมีอันนี้คือมันคือสีม่วงนะเห็นกล่องปะนี่ประมาณนี้นะครับตัวมันเป็นสีม่วงมันเหมือนซามูไรแต่คือว่าที่เห็นมามันมีคู่กันคือมันมีสีแดงกับสีน้ำเงินแต่คือชอบสีม่วงก็เลยสั่งมาเพราะว่า ราคามันก็ ใช้ได้อยู่นะครับแต่อันนี้ก็คือว่าแลก point แลก point แลก point อะไรประมาณนี้นะครับนี่ แถมอะไรมาให้นี่ครับผมคู่มือวิธีการใช้งานของมันนะครับเพราะมันเป็นตัวสำเร็จรูปเดี๋ยวเฮียมารีวิวให้ดูแบบเต็มเหนียวอีกทีหนึ่งนะครับผมให้ดูก่อน หัว นี่แบบนี้นะครับ โอ้โหทุกคนดูดิ นี่มีมีดมาให้เนี่ย1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็มีปืนมาให้อีก1คู่ นะครับแล้วก็มีชุดเกราะแล้วก็มีมือมีดดาบเหมือนวูล์ฟเวอรีนอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็มีชุดเกราะอันนี้มาให้นะครับไม่แน่ใจว่ามี action base มาให้ด้วยหรือเปล่านะครับผมไม่น่าจะนะครับเฮ้ย ดูดิดูดิดูดิสวยไหมล่ะ นะ งามเงาะเลยมีธงด้วยมีอะไรด้วยนะครับผมให้ดูเนี่ย ทำสีมาเป็นแบบ metallic ม่วงแบบนี้นะครับผมอันนี้ใช้ได้นะครับลองจับขึ้นมาดูเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย MetalBuild อ่ะ MetalBuild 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 เลยนะครับอันนี้ก็จะอยู่งี้เดี๋ยวแยกชิ้นมาก่อนนะฮะ ดูดิ หนักๆเลยข้างหลังนี่ เป็นโครงเหล็กเลยเห็นไหมนะ die-cast มาเลยนะครับผมสวยงาม สวยงามสวยงามนะใช้ได้เลยทีเดียวนะอันนี้ก็ ลองดูเดี๋ยวรีวิวเสร็จอาจจะจำหน่ายออกไปนะครับผมนะฮะก็ไม่ได้อินอะไรสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาโชว์กันอีกทีหนึ่ง สวยไหมแล้วก็ มีดดงมีดาบโอ้ยมันติดกาวอยู่นะฮะเดี๋ยวมาว่ากัน สวยงาม โคตรเท่เลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะก็ คลิปนี้ถ่ายก็ 2-3 วันนะ <laughs> ห้องนี้เฮียไม่ค่อยมีเวลาเอาเป็นว่าเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเฮียมาไปขอเตรียมตัวอุปกรณ์ก่อนนะไปหาอะไรที่มันสวย สีพื้นดำๆมาแล้วก็หาไฟ black light มาส่องก็คือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันโอเคก็เดี๋ยวเฮียจะชี้เป้าบางคนก็รู้แล้วแหละว่าร้านไหนมีอะไรยังไงนะอ่ะโอเควันนี้ไปก่อนนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้ นะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ